ครับเนี่ยโคราชเนี่ยครับน้ำจะท่วมไหมเนี่ยครับวันนี้ก็เกาะติดสถานการณ์นะครับวันนี้ก็ขอรายงานนะครับว่า ตอนนี้ที่ด่านขุนทดนะครับผมได้มาด่านขุนทดนะครับก็ได้เห็นน้ำนี่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นบึงนะครับมันจะเป็นที่ต่ำนะครับเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากไร่นะครับที่ปกติแล้วมันก็ยุบไปครั้งรอบนึงแล้วครับพายุรอบ โนอึลครั้งที่แล้วนะครับรอบนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับไอ้ คลองหรือไอ้ที่ราบต่ำอันนี้ก็จะไหลลงไป ทางไอ้คลองลำเชียงไกรนะครับลำเชียงไกรนี่ก็จะไหลลงไป ทางโนนสูงนะครับโนนไทย โนนสูงโนนไทยพิมายนะครับลงไปสู่ลำมูลนะครับเราก็จะไปน่าจะลงไปไปทางชุมพวงลำทะเมนชัยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ให้ดูน้ำนะครับที่จากข้างบนจากนี้อันนี้อยู่ในเขตด่านขุนทดนะครับพอดีได้ผ่านมา ในเขตนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำก็ยังถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็น่าจะ เริ่มจะสะสมแล้วนะครับน้ำก็จะไหลลงจากไร่จากอะไรนะครับ ครับ ทางมุมนี้ก็ ปกติน้ำมันจะ สูงขึ้นมาไปแปะถนนอยู่นะครับแต่ตอนนี้น้ำก็ยังไม่ขึ้นมามากเท่าไหร่นะครับโอกาสที่จะท่วมโคราชไหมเนี่ยครับก็ คอยติดตาม ดูสถานการณ์นะครับในเขตน้ำจากนี้มันจะลงไปสู่ที่ต่ำนะครับก็จะไหลลงไปโคราชนะครับจะรวมกันลงไปนะครับแต่ในบริเวณพื้นที่แถวนี้ก็เริ่มมีน้ำเยอะแล้วนะครับ ครับมามุมนี้ก็ขอรายงานนะครับนี่ก็ยังเป็น น้ำที่มันเริ่มท่วมขังนะครับในไร่ในนานะครับในทุ่งนาในแถบบริเวณนี้นะครับก็ ยังมีน้ำ อยู่เยอะอยู่นะครับก็ ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่รวมกันลงไปข้างล่างมากเท่าไหร่นะครับก็เริ่มสะสมแล้วนะครับ ครับทางแถบนี้แหละครับน้ำก็น้ำในอันนี้ก็จะไหลลงไปเนี่ยครับตาม จะไหลลงไป ลงคลองไอ้ลำเชียงไกรนะครับ ครับคลองสายนี้ก็จะไหลลงไป เป็นคลองลำเชียงไกรนะครับจะไหลลงไป ทางโนนไทยนะครับโนนไทยก็จะไปโนนสูงนี่แหละครับแต่ว่าน้ำก็ยังไม่ถือว่าขึ้นสูงมากเท่าไหร่นะครับก็ เฝ้าระวังครับก็ยังไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะครับทางนี้คลอง ที่ไหลลงมาจากไอ้ลำเชียงไกรตอนบนนะครับก็ยังไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอีก 2-3 วันนี้ถ้าฝนตกหนักๆก็อาจน้ำอาจจะขึ้นนะครับก็ระวังกันเฝ้าระวังดูนะครับว่าน้ำท่วมนะครับ เก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงกันนะครับ อันนี้ก็พาชมดูคลองนะครับอันนี้จะเป็นคลอง ที่คลองน้ำที่ คลอง ที่น้ำไหลออกที่คลองน้ำเลี่ยงเมืองนะครับที่ว่าผันน้ำออกจาก ที่ผันน้ำออกจากเมืองนะครับจะเป็นคลองใหญ่นะครับคลองนี้จะเป็นเส้นที่ระบายออกไปทาง โนนไทยโนนสูงนะครับเส้นนี้นะครับจะออกไปทางบึงพุทราแล้วออกโนนไทยโนนสูงนะครับคลองน้ำนี้ก็มาเกือบเต็มคลองแล้วครับล้นคลองนะครับ ทางต่ำก็อาจจะท่วมลงไปนะครับทางนี้จะเป็นทางน้ำที่เขา เลี่ยงเข้าเมืองนะครับ คลองน้ำใหญ่นะครับถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน มอเตอร์เวย์นะครับคลองนี้มันจะผ่านคลองถนนมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอินเหมือนกันนะครับแถวนี้นะครับ อันนี้ ก็พาดูคลองน้ำนะครับที่เขาระบายน้ำออกผ่านเมืองนะครับอันนี้ครับก็ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องของผมนะครับช่องสมเกียรติคนพอเพียงนะครับแล้วก็จะได้รับชมรายงานข่าวสารน้ำนะครับก็ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับเดี๋ยวก็จะพาไป ดูน้ำทางอื่นต่อนะครับ ก็ไม่น่าจะถ้าฝนตกมาแรงๆมากกว่านี้ก็อาจจะ มีโอกาสที่จะน้ำจะดันขึ้นสูงได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ท่วมนะครับทางเข้าทางเมืองนะครับตอนนี้ก็ ฝนฟ้าอากาศก็ยัง เริ่มมันก็ตกนะครับก็ยังไม่ตกแรงมากนะครับวันนี้ก็ ครับทุ่งนาก็ น้ำก็ยังไม่ถือว่าท่วมนะครับในโซนแถวนี้นะครับ ครับก็พาชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะครับก็ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับน้ำก็ ถือปริมาณมาเยอะเหมือนกันนะครับในฤดูที่ปีที่น้ำท่วมเยอะๆนี่ก็ท่วมเขื่อนเลยนะครับน้ำก็จะ ล้นฝายตรงนี้นะครับตรงนี้ครับคลองนี้จะลงไปสู่มิตรภาพซอย 4นะครับเดี๋ยวจะพาดูโอ้โห ครับโอ้โหน้ำก็ปล่อยลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้น้ำที่จะลงไป สู่คลองมิตรภาพซอย 4นะครับ โอ้คนตกปลาเต็มเลยครับ น่าจะปล่อยน้ำลงปล่อยน้ำทั้ง4บานเลยนะครับเขื่อนอันนี้นะครับอันนี้เป็นเขื่อนบ้านคนชุมนะครับ มีคนตกปลาด้วยครับ โหได้สวายด้วยนะครับนี่ครับคนตกปลาได้เห็นแต่หางนะครับจับกล้องลงไม่ได้เดี๋ยวต้องโทรศัพท์ตกครับ กำลังตกได้สวายตัวใหญ่ตัวนึงนะครับนี่ครับมือได้ปลาสวาย อ๋อ ครับก็พาดู คลองแถบนี้จะเป็นคลองที่ไหลผ่านปากซอยมิตรภาพซอย 4นะครับ ปกติแล้วถ้าน้ำขึ้นมันก็จะท่วมอย่างมากเลยนะครับ แถวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ด้านขอบคลองมันก็จะค่อยๆล้นตลิ่งนะครับ แต่ก็ ยังไม่ถือว่าสูงมากนะครับ ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ เขตนี้นะครับ ครับน้ำมันก็อันนี้มันจะเป็นน้ำที่ต่อมาจาก เขื่อนคนชุมนะครับ น้ำมันก็จะเต็มคลองนะครับ ก็ มันก็ ล้นตลิ่งอยู่ครับ ก็จะท่วมเฉพาะบริเวณที่อยู่ข้างๆบ้านที่อยู่ข้างๆคลองนะครับ ยังไม่ถึงกับขึ้นถนนนะครับ